ไหนบอกว่าอย่าปากกล้าขาสั่นแล้วกันตกลงว่าทางผู้กองธรรมนัสเนี่ยไม่กล้าที่จะมาเผชิญหน้ากับความจริง ผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะผู้กองธรรมนัสยังมีเครดิตอะไร วันนี้พูดอย่าง วันถัดมาก็พูดอย่างนะผมว่าเชื่อถือได้ยากนะครับ แกน่าจะมีปัญหาสุขภาพนะเล่นใหญ่โตบอกว่าจะฟ้อง ยืนยันนะผมไม่ได้อยากถูกฟ้องนะครับ วิธีการพูดแบบนั้นมันก็เป็นลักษณะการข่มขู่คนที่ตัดสินใจมาฟ้องจริง ๆ โดยใช้ทีมงานของผู้กองธรรมนัสนะครับก็คือนายเบนสมิธซึ่งเป็นที่ปรึกษาของสมเด็จฮุนเซน เรื่องนี้เนี่ยมันใหญ่มาก วันนี้สิ่งที่ประเทศไทยกำลังเผชิญ คือทุนเทากำลังจะยึดชาติของเรา ผ่านธุรกิจ ผ่านบริษัทที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงของชาติของเรา ผมเองคิดว่าเรื่องนี้แทนที่จะมากล่าวหาคนที่เปิดโปง เราลองถามใจเรา เรามองไปรอบๆตัวเนี่ยเราไม่รู้สึกถึงความผิดปกติเลยใช่ไหม เราไม่รู้สึกเลยใช่ไหมว่าประเทศของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยเรื่องสีเทาเรื่องสีดำเรื่องของคนที่ไม่สมควรที่จะอยู่ในประเทศนี้ แต่เขาสามารถมาอยู่ในประเทศนี้แล้วยึดธุรกิจของคนไทย ถ้าพวกคุณไม่รู้สึกถึงความผิดปกติเนี่ยผมคิดว่าต้องส่องกระจกแล้วถามตัวเองว่ายังมีจิตสำนึกกันหรือเปล่า กรณีคุณเบนสมิธเนี่ยนะครับเราก็จะมีการสอบอย่างแน่นอนนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าบุคคลที่อยู่ตามผังทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเราจะมีการเรียกมาเพื่อสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดอย่างแน่นอนนะครับก็ไม่ต้องห่วงครับ บางคนบอกว่าเรื่องนี้มีมูลไหมเรื่องนี้ผมเต้าข่าวหรือเปล่าเอาข่าวมาเล่นไม่มีข้อเท็จจริงหรือเปล่าไม่เป็นไรรอดูนะครับแล้วผมค่อนข้างมั่นใจว่าข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันไม่ใช่แค่หยุดอยู่แค่คุณธรรมนัส